ในปี สองพันยี่สิบห้า กัมพูชาอาจไม่ใช่แค่ประเทศเล็กๆที่อยู่ระหว่างไทยกับเวียดนามอีกต่อไป ภายใต้ผู้นำใหม่อย่างพลเอกฮุนมาเน็ต ซึ่งสืบทอดอำนาจจากพ่อของเขา ฮุนเซน ประเทศนี้กำลังขยับตัวบนเวทีความมั่นคงของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยแนวทางที่แตกต่างจากอดีตพลเอกฮุนมาเน็ตไม่ใช่แค่นายกรัฐมนตรีคนใหม่เขาคือนายทหารที่ผ่านการฝึกจากสหรัฐอเมริกา และมีสายสัมพันธ์แน่นแฟ้นกับกองทัพและผู้นำจีน ในช่วงเวลาเพียงหนึ่งปีหลังรับตำแหน่ง กัมพูชาเริ่มปรากฏ สัญญาณทางทหารที่ชัดเจนในหลายด้านจนหน่วยข่าวกรองของหลายประเทศในอาเซียนต้องเริ่มจับตาอย่างจริงจัง ความเปลี่ยนแปลงหลักคือการยกระดับกองทัพกัมพูชาให้มีบทบาทมากขึ้นในภูมิภาคซึ่งปรากฏผ่านโครงการและยุทธศาสตร์หลายด้านในช่วงปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า หนึ่ง ฐานทัพเรือเรียม เงาแห่งจีนกลางอ่าวไทยประเด็นร้อนที่สุดคือ ฐานทัพเรือเรียม รีมนาวาลเบส ซึ่งอยู่ริมชายฝั่งทะเลทางใต้ของกัมพูชา ที่เคยเป็นฐานทัพประจำการของกองทัพเรือกัมพูชาแบบธรรมดา แต่ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาฐานทัพแห่งนี้ถูกปรับปรุงขนาดใหญ่โดย จีนมีการสร้างอู่เรือท่าเทียบเรือรบและอาคารควบคุมที่ใช้เทคโนโลยีล้ำยุค ในปี สองพันยี่สิบสี่ ดาวเทียมของสหรัฐอเมริกาตรวจพบเรือรบจีนขนาดใหญ่เข้าเทียบท่า ณ ฐานแห่งนี้โดยเฉพาะเรือจากกองเรือทะเลใต้ของจีน ที่สามารถติดตั้งขีปนาวุธครูซและเรดาร์ล้ำสมัยได้ ทำให้สถานที่แห่งนี้กลายเป็นปมร้อนทางยุทธศาสตร์ทันทีรัฐบาลกัมพูชาอ้างว่าฐานทัพดังกล่าวเป็นของกัมพูชาโดยสมบูรณ์ และจีนมีส่วนเพียงในการสนับสนุนด้านเทคนิค เท่านั้นแต่สหรัฐอเมริกาและเวียดนามกลับไม่เชื่อพร้อมเตือนว่าฐานเรือเรียมอาจกลายเป็นฐานทัพจีนแห่งแรกในอาเซียน สอง การซ้อมรบร่วมกับจีน Golden Dragon สองพันยี่สิบห้า ในเดือนมีนาคม สองพันยี่สิบห้า ที่ผ่านมากัมพูชาได้จัดการซ้อมรบประจำปี Golden Dragon สองพันยี่สิบห้า กับจีนโดยมีการนำกำลังพลกว่า สามพันสองร้อย นายจากทั้งสองประเทศเข้าร่วมซ้อมรบทั้งทางบกและทางน้ำใช้อาวุธจริงระบบ ยู เอ วี โดรนลาดตระเวนและแม้กระทั่งการรบแบบไซเบอร์นี่เป็นครั้งแรกที่การซ้อมรบมีการถ่ายทอดสดให้สื่อมวลชนชมบางส่วน และเน้นยุทธวิธีใหม่ เช่นการรบในเมืองการตรวจจับวัตถุระเบิดด้วย เอ ไอ การควบคุมโดรนจากศูนย์บัญชาการกลาง รวมถึงการใช้ระบบรบอัจฉริยะ ที่จีนส่งเข้ามาให้ทดลองนักวิเคราะห์ด้านความมั่นคงของไทยประเมินว่า Golden Dragon ปีนี้มีเป้าหมายซ่อนเร้นเพื่อแสดงแสนยานุภาพ แก่ประเทศเพื่อนบ้านอย่างไทยและเวียดนาม ซึ่งมีแนวพรมแดนร่วมกับกัมพูชา และเคยมีความตึงเครียดทางประวัติศาสตร์หลายครั้ง สาม อาวุธใหม่จากจีน จัดเต็มทั้งทางบกและทางฟ้าปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า กัมพูชาได้รับการส่งมอบอาวุธจากจีนหลายประเภท ได้แก่รถหุ้มเกราะ วี เอ็น สิบหก และ วี เอ็น ยี่สิบสอง ที่ใช้ในการรบชายแดนระบบเรดาร์เคลื่อนที่ความถี่สูง ปืนใหญ่ระยะไกลแบบตั้งพื้นโดรนลาดตระเวนโจมตี ยู ซี เอ วี รุ่นเดียวกับที่ใช้ในแอฟริกาและตะวันออกกลาง ระบบสื่อสารทหารแบบเข้ารหัส ห้าจี ซึ่งเชื่อมต่อกับดาวเทียมจีนโดยตรง อาวุธเหล่านี้ถูกส่งถึงฐานทัพในเสียมราชและโพธิสัตว์ และถูกใช้ในการฝึกอบรมแก่ทหารรุ่นใหม่ โดยมีผู้ฝึกจาก พี แอล เอ กองทัพจีน เข้ามาช่วยในพื้นที่จริง สี่ สายลับและระบบไซเบอร์ องค์ประกอบใหม่ของสงครามกัมพูชา ในปี สองพันยี่สิบห้า รัฐบาลกัมพูชาได้ตั้ง ศูนย์ไซเบอร์ความมั่นคงแห่งชาติ โดยใช้โครงสร้างระบบที่ได้รับการพัฒนาโดยบริษัทจากจีน มีการฝึกอบรมเจ้าหน้าที่ด้านสงครามไซเบอร์ ตรวจจับภัยคุกคามดิจิทัลและวิเคราะห์การเคลื่อนไหวของนักเคลื่อนไหวฝ่ายตรงข้ามผ่านโซเชียลมีเดีย ทาง ซี ไอ เอ เคยออกเอกสารลับที่หลุดออกมาในวิกิลีกว่าระบบนี้มีการดักฟังและสกัดข้อมูลจากมือถือของนักข่าวต่างชาติ และเจ้าหน้าที่ เอ็น จี โอ ที่เข้ามาในประเทศ ห้า สถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชา ตึงเครียดแต่ยังไม่ปะทะแม้ไม่มีสงครามเหมือนเมื่อ สิบ ปีก่อนแต่ในปี สองพันยี่สิบสี่ ถึง สองพันยี่สิบห้า พื้นที่ชายแดนโดยเฉพาะเขาพระวิหารและพื้นที่ติดจังหวัดศรีสะเกษยังคงมีการลาดตระเวนของทหารทั้งสองฝั่ง กองกำลังเฉพาะกิจชายแดนของกัมพูชา กรมกำลังพลที่ เก้า ได้รับคำสั่งให้ติดอาวุธครบมือ พร้อมระบบตรวจจับเสียงและเคลื่อนไหวมีรายงานว่ากัมพูชาได้ติดตั้งโดรนลาดตระเวนอัตโนมัติบินข้ามเขตน่านฟ้าหลายครั้งในปีที่ผ่านมา ซึ่งไทยได้มีการประท้วงอย่างไม่เป็นทางการหลายครั้ง หก การสร้างกองกำลังพิเศษชุดใหม่ เงียบแต่เคลื่อนที่เร็วฮุนมาเน็ตได้ลงนามอนุมัติการตั้ง หน่วยเฉพาะกิจรบพิเศษเคลื่อนที่เร็ว หรือที่เรียกว่า Rapid Action Task Force มีอาวุธครบมือใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ระบุตำแหน่งเป้าหมายและสามารถปฏิบัติการได้ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศโดยมีที่ตั้งหลักอยู่ใกล้ชายแดนไทยและเวียดนาม มีข่าวลือว่าหน่วยนี้ได้รับการฝึกโดยผู้เชี่ยวชาญจากจีน และมีระบบเชื่อมต่อกับดาวเทียมเบโดของจีนซึ่งสามารถนำทางและทำการสื่อสารเข้ารหัสได้อย่างแม่นยำแม้ไม่มีอินเทอร์เน็ต เจ็ด สรุป เบี้ยเล็กที่อาจสะเทือนกระดานใหญ่ กัมพูชาในปี สองพันยี่สิบห้า กำลังแปรสภาพจากประเทศเล็กเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้วยการใช้พันธมิตรทางทหารกับจีนอย่างแนบแน่น พร้อมกับการเสริมสร้างกำลังพลอาวุธและระบบเครือข่ายดิจิทัลแม้ยังไม่มีแผนปะทะกับประเทศใดโดยตรง แต่ความเคลื่อนไหวที่ต่อเนื่อง สะท้อนเจตนา แผ่ขยายอิทธิพลเชิงป้องกันซึ่งอาจกลายเป็นจุดปะทะใหม่หากสงครามเย็นระหว่างจีนสหรัฐอเมริกา ขยายวงคำถามใหญ่คือ ไทยเวียดนามและอาเซียนจะรับมือกับเขมรยุคใหม่ที่แข็งแรงขึ้น อย่างไร